ก็สวัสดีครับ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งครับ นี่พามาหาอาจารย์โกยครับ อาจารย์โกย อาจารย์เกื้อครับ ไถนาบ่ผ่านครับ เขาบ่เกิด บ่ผ่าน เบิ่งฮอยสัปเหร่อไถไว้ครับ <laughs> เบิ่งเขาไถกินแต่แดนครับ โอ้ย ดูย เขาคือมาลองกองแกงจั่งซี้ เบิ่งเขา เบิ่ง อันนี้ก็ให้ดูนะครับนี่ บางคนบอกนาหยอดสู้นาหว่านไม่ได้ครับ นี่ครับ ถ้าเป็นนาหว่าน ได้หว่านรอบสองนี่ไม่เป็นไรครับ เขาบ่ว่าบ่ติครับ ถ้าเป็นนามาหยอดแล้วได้หว่านรอบสอง โอ้ย เว้าพื้นจนลูกบวชไปแล้วครับพี่น้อง เชื่อผมนี่ครับ อะไรที่เดิมๆมาจากโบร่ำโบราณแล้วมันไม่ดี มันจะไม่เป็นไรครับ อะไรที่มันใหม่ๆ แล้วพอมาพลาดครับ โอ้ย ขยี้ครับ ลองดูครับ เขาไม่ได้สนใจว่าสภาพแวดล้อมอะไรเป็นยังไงนะครับ คนมันจะพูดนะครับ ว่าแล้วเครื่องหยอดมึงมันบ่ดี เดี๋ยวจะไปรีวิวข้าวหยอดด้านล่างท่านนาท่านสัปเหร่อให้ดู
ขาดบ่เบิดว่ามันบ่งาม
ฮะ
ขาดบ่เบิดมันบ่งาม
อืดเลือด โอ้ย เป็นคลื่น เป็นคลื่นอยู่ อาจารย์เอ้ย สวัสดีครับ สุดนินจาเต่าครับ สุดเก่าเขาครับ นี่มันสูตรด้วยครับนี่ มันเป็นสูตรเทคนิคอย่างหนึ่งเลยเนี่ย เก็บหัวงานบ่ให้มันหนูครับ ถ้าใส่สาดเข้าไปเลยครับ มันสิหนูครับ นี่อาจารย์ก็ดึงไปนี่ไปพุ่นกันที่ล่ะ โอ้ มึงจะมายำหัวงานมุนอยู่ <laughs> นินจาเต่าเอ้ย <laughs> ชีละว่านาเขา นาเจ้าของ เฮ็ดหยังก็คือ บัดเมียเขาน่ะนะ คือบ่ว่าเมียเขาเนี่ย เพิ่นว่าไหนเห็นบ่ ความเนียนของหัวงานครับ อันนี้สูตรดีนะครับเนี่ย นี่ครับมันเกิดกระปิดกระปอยครับไม่รู้มันเป็นอะไรครับ ท่านสัปเหร่อบอกว่ามันเป็นกับยาคุมครับฉีดยาคุมหญ้าแล้วมันตายผมว่ามันไม่เกี่ยวหรอกครับ โอ้ วันนี้ก็21 มิถุนาขอร้องลาอีกหนนี่ครับ ก็ ปานนี้นะครับยังไม่ทันมีน้ำครับปีแรกเป็นประวัติศาสตร์ นี่ว่านกระนายนะครับ เป็นน้ำยางเถี่ยไง อันนี้งวดคันนี้นะครับ รายเดือนนะครับเดือนละ 3,000 ครับดอกเบี้ยครับ งวดก็ 70,000 ครับเดือน6 เดือน6 เดือน6 เดือนอุ้ย ปีละ 140,000 ครับ คันนี้ก็รวมดอกเบี้ยก็ตกประมาณ 1.2 ล้านครับ นี่เบิ่งเอาครับผู้ใดอยากได้รถใหม่ครับ มันต้องดูหลายอย่างครับคุณจะมีรถใหม่คุณต้องมีอาชีพเสริม ต้องมีหลายอย่างครับเงินแค่ส่งดอกเดือนละ 3,000 นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับดอกเบี้ยทุกเดือนทุกเดือน อันนี้เคสนี้ก็คือของน้องมัน มีสวนยางครับแล้วก็มีนาประมาณ 50-60 ไร่ครับ น้องมันทิ้ง4 ประตูนะครับเนี่ย ไปจอง4 ประตูไว้ครับไม่เอาครับ ไปจองรีโวไว้ จองดีแม็กไว้ก็ไม่เอาครับ เลยมาเอารถไถแทน มันบอกว่า4 ประตูหาเงินไม่ได้ครับ ติดเครื่องก็เสียเงินแล้วว่าซั่น มีรถก็มีความคิดมีหัวสิพาได้ไปครับไปนั่นไปนี่ไปเที่ยวไปเสียเงินครับ รถไถนี่ติดขึ้นไม่ได้เงินเลยครับ โอ้ย เพื่อนพวงมาลัยเพิ่นเด้อเนี่ยโอ้ แน่นอนเลย คันนินจาเต่านี่ เพื่อน เอาไอ้ซ่อมหาสิแตกหยังหน้าสุดท้ายก็บ่ซ่อมแล้วบ่นี่ มึงมันเฮ็ดครับ พูด อ๋อขาดลูกบ่ถึงตัวนี้ ไปก็ไปซื้อครกแล้วครับไปหาซื้อครกนะครับ จะเอาผาน7แล้วครับไม่รอดแล้วครับผาน6บอกแล้วมันหลวงครับบอกว่าอย่าเอามันไม่เชื่อครับ มันหนักจริงครับ ถ้าดินเปียกดินแฉะนี่ รถแทบไม่ไปเลย จื้อบอท่านสัปเหร่อ อันนี้นะครับ อาชีพของสัปเหร่อนะครับมีอีแตนตอนนี้ว่าจะขายอีแตนแล้วครับจะซื้อ6ล้อแล้วครับ อีแตนก็6ล้อนะครับดัมสนใจก็ ติดต่อได้นะครับ น่าจะสัก 250,000 มั้งครับ ผมว่าดีกว่าไปซื้อไอ้รถซิ่งครับคัสซีปิกอัพ แล้วก็ดัมไม่ได้ครับแล้วก็เป็นคอกเหล็กบางๆ อันนี้คอกพรีเมียมนะครับเบรกทิฟฟี่ครับ6ล้อเล็ก เพราะว่าราคาน่าสนครับ ท่านสัปเหร่อจะขายครับ มาคบกับแก๊ง6ล้อดำดินแล้ว เดี๋ยวเขาไม่ให้เล่นด้วยครับ พวกผมมี6ล้อกันทุกคนครับสัปเหร่อไม่มีครับมีแค่รถไถครับ จะจัดเหมือนเขาบ้างครับ สนใจติดต่อได้ครับรถ แต่งแรงครับรถซื้อมาจอดครับคันนั้นครับซื้อมาไว้ขนมันขนมันก็ไม่ได้ขนครับมันสูงครับ เอาปิกอัพขนเอา เงียนมาครับนี่ไถขาดได้ครับนี่ อาจารย์นะ ผมเบื่อก็ตอนที่มันช่วงเก็บหัวงานเก็บอะไรไม่ได้นะครับมันไม่เหมือนลอตเตอรี่ครับ ลอตเตอรี่มันจะเก็บได้ทุกตารางนิ้วครับแล้วก็จะไม่มีคลื่นมีอะไรนะครับ ตามมุมตามอะไรนี่ ลอตเตอรี่เก็บได้หมดครับแต่ถ้าเป็นผานไถไม่ได้ครับ โอ้นินจาเตาไหม เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เบิ้งคือโบหนูนะครับนี่เบิ้งคือเรียบเสมอครับ นี่ตอนเวลาหลังมันโดนฝนนี่ครับมันจะเป็นประมาณนี้ครับ นี่มันจะเป็นคลื่นเป็นคลื่นอย่างนี้ครับนี่ ดินมันก็จะแห้งแข็งครับ ก็คิดดูสภาพใบแท็กที่มันเป็นเหล็กนะครับ ช่วงล่างยาวๆเนี่ยไม่เหลือครับ มันเลี้ยวยากครับ ยิ่งเป็นดินทรายแห้งยิ่งหนักครับ เหมือนมันจะเกาะใบแท็กไว้เลยครับ แล้วรถหนักๆด้วย ก็ ฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์นะครับสวัสดีครับ